ยุคนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นยุคของ เอ ไอ อย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าการพัฒนา เอ ไอ เนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถือเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมอีกหนึ่งครั้งของโลกของเรานะฮะ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเข้ามาอำนวยความสะดวกสบายนะครับให้กับผู้ใช้เนี่ยได้อย่างมหาศาลนะครับ แล้วก็บริษัท ต่างๆนะครับที่มีการประยุกต์ใช้ เอ ไอ เนี่ยก็เติบโตได้แบบรวดเร็วนะครับ เรียกได้ว่าเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าไปกับบริษัทนะที่มีการพัฒนา เอ ไอ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง OpenAI นะครับ ก็ถือว่าบริษัทเติบโตอย่างมหาศาลนะครับ Google นะ META นะครับ Microsoft นะฮะหรือแม้แต่กระทั่งบริษัทนะอย่าง NVIDIA นะครับที่ได้อานิสงส์จากการมาของ เอ ไอ นะครับทำให้บริษัทเหล่านี้เนี่ยร่ำรวยขึ้นมากๆนะครับ แต่การมี เอ ไอ ใช้เนี่ยไม่ใช่ว่ามีชิปที่แรงนะมีหน่วยประมวลผลที่ flow เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ แต่มันยังมีหลังบ้านนะครับ ยังมี value chain อีกหลายๆ value chain นะที่มา support การทำงานของ เอ ไอ นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ภาพที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะก็เป็น เอ ไอ Revolution Chain นะครับ จะเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ โดยบริษัทเหล่านี้เนี่ยจะ support นะการเติบโตของ เอ ไอ เนี่ยให้เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ เราจะค่อยๆดูกันไปทีละภาคส่วนนะฮะ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ เรามาเริ่มกันที่ ฝั่งของ Compute กันก่อนนะสำหรับฝั่งของ Compute เนี่ยเรียกได้ว่านะครับเป็นฝั่งที่มีความสำคัญสูงมากๆนะฮะ เพราะนี่คือกระดูกสันหลังของ เอ ไอ เลยเพื่อนๆนะครับ พูดโดยง่ายๆก็คือเป็นพื้นที่นะแล้วเป็นเครื่องมือในการคิดของ เอ ไอ นะ ถ้าไม่มี Compute เอ ไอ เนี่ยก็เป็นแค่ไฟล์ในฮาร์ดดิสก์นะครับ อุปสงค์การประมวลผลขั้นสูงนะหรือว่า เอช พี ซี เนี่ย ค่อยๆทะยานขึ้นนะครับ จนบริษัทเดิมๆนะอย่างบริษัทขุดบิตคอยน์นะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนธุรกิจมาจับเทรนด์นี้นะครับ อย่าง IREN เองก็ตามนะหรือ Cipher เองก็ตามนะครับ ที่หันมาจับเทรนด์นี้เนาะหันมาทำ เอช พี ซี นะครับ จากธุรกิจที่เติบโตได้แบบค่อยเป็นค่อยไปนะกลายเป็นทะยานซะอย่างนั้นนะครับสำหรับ IREN แล้วก็ Cipher นะ Nebius เองก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ได้อานิสงส์เทรนด์นี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้ามีชิปที่มีพลังประมวลผลสูงนะแต่นะฮะไร้โครงสร้างพื้นฐานนะฮะไร้ เอช พี ซี เนี่ยก็กลายเป็นบริษัทธรรมดานะเพื่อนที่ไม่สามารถไปต่อได้ ทุกอย่างมันต้อง support กันนะครับ จึงจะทำให้ ธุรกิจนะเติบโตแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ เอ ไอ เนี่ยเป็นไปได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ดังนั้นกลุ่มแรกเนี่ยกลุ่ม Compute นะก็เรียกได้ว่าเกาะกระแสไปกับเทรนด์นี้ แล้วก็เติบโตไปได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับในอนาคตกลุ่มที่สองนะก็คือกลุ่มของ Energy นั่นเองนะกลุ่ม Energy เนี่ยก็คือกลุ่มที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญนะเพราะผมพูดนะไปในหลาย ๆ คลิปนะว่า เอ ไอ เนี่ยคือเครื่องจักรที่หิวกระหายพลังงานครับ เพราะ เอ ไอ คือความต้องการพลังงาน Data Center ของ เอ ไอ นะอาจจะใช้ไฟเทียบเท่ากับเมืองเมืองหนึ่งได้เลยนะครับ เพราะว่าแหล่งพลังงานนะครับที่มั่นคงแล้วก็ พลังงานสะอาดนะมีความจำเป็นมากๆ แล้วก็กลุ่ม เอ ไอ เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ย require มากๆนะครับสำหรับพลังงานนะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะในยุคนี้นะครับสำหรับพลังงานที่เอามาป้อนให้กับ เอ ไอ นั่นเองนะครับซึ่งความต้องการพลังงานของ เอ ไอ เนี่ยนำไปสู่การฟื้นตัวของพลังงานนิวเคลียร์นะและหุ้นกลุ่มพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยก็ได้รับอานิสงส์นะครับอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะทำให้พลังงานนิวเคลียร์เนี่ย เป็นที่พูดถึงนะครับมากในปัจจุบันนะครับซึ่งคนที่ได้ประโยชน์มากๆนะก็หนีไม่พ้น Oklo นะซึ่งเป็นหุ้นที่มี back ใหญ่นะอย่าง OpenAI นะอย่าง Sam Altman เนี่ยลงทุนเป็น back ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะฮะ ที่ทำให้หุ้นนี้เนี่ยพุ่งทะยานนะแม้ว่ารายได้ของบริษัทนี้เนี่ยจะยังเป็นศูนย์นะครับอยู่ก็ตามณตอนนี้นะรวมถึงหุ้นอย่าง Vistra แล้วก็ ซี ซี เจ เองนะครับก็ได้อานิสงส์เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆในการพัฒนานะฮะ เครื่องปฏิกรณ์ขนาดเล็กหรือว่า Micro Reactor นะฮะอีกหนึ่งเทรนด์นะเพื่อนๆที่น่าสนใจมากๆนะครับที่จะโตไปพร้อมกับการพัฒนาของ เอ ไอ ในระยะยาวนั่นเองอันที่สามนะก็คือในส่วนของ Grid นั่นเองนะ Grid เนี่ยก็คือโครงข่ายไฟฟ้าและเสถียรภาพนะเพื่อนใช้ในการ balance นะฮะ พลังงานไฟฟ้านะครับ บทบาทหลักนะฮะก็คือ Data Center ของ เอ ไอ เนี่ยต้องการไฟฟ้าแบบไม่มีสะดุดแม้แต่วินาทีเดียวนะซึ่ง grid เหล่านี้เนี่ยจะเข้ามาจัดการความผันผวนของพลังงานนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องการใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนะฮะ เทรนด์นี้เนี่ยก็จะเข้ามานะครับในการเติบโตนะเทคโนโลยีการจัดเก็บ พลังงานในแบตเตอรี่เนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงนะฮะแล้วก็กลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ grid เนี่ยฉลาดขึ้นแล้วก็เสถียรขึ้นด้วยนะครับบริษัทที่ได้รับอานิสงส์นะถ้ามองหาคนคุมเสถียรภาพเนี่ยการลงทุนในบริษัทที่ทำให้พลังงานหมุนเวียนใช้งานได้จริงและทำให้ grid ไม่ล่มเนี่ย เอฟ แอล เอ็น ซี เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ฉูดฉาดนะแต่จำเป็นมากๆนะครับที่จะทำให้ ได้รับประโยชน์นะครับทั้งการเติบโตของ เอ ไอ และก็การเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดนั่นเองนะครับแต่บ้านเราเนี่ยเหมือนจะฮิต EOSE มากกว่า เอฟ แอล เอ็น ซี นะครับแล้วก็อีกหนึ่งหุ้นก็คือ เอ็น ไอ นั่นเองนะครับที่ทำพลังงานสะอาดที่จะได้อานิสงส์จากเทรนด์นี้ด้วยนะครับต่อไปนะฮะก็คือในเรื่องของ robotic นั่นเองนะฮะระบบอัตโนมัติแห่งโลกความเป็นจริงนะเพื่อนๆที่จะเข้ามาเป็นเทรนด์ในอนาคตนะเพราะว่า robotic เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่กำลังมาในช่วงนี้นะครับนี่คือห่วงโซ่อาหารที่จะนำผลลัพธ์จาก เอ ไอ มาสู่ชีวิตจริงของเรานะทำให้ เอ ไอ เนี่ยมีร่างกายแล้วก็มีแขนขาเพื่อทำงานแทนมนุษย์นั่นเองนะเพื่อนระบบอัตโนมัติเหล่านี้เนี่ยกำลังขยายตัวจากโรงงานไปสู่ภาคบริการนะโดยเฉพาะ Delivery นะงานออฟฟิศนะครับออฟฟิศ software automation ต่างๆนะครับซึ่งหุ้นที่ได้รับอานิสงส์นะก็คือหุ้นอย่าง Serve Robotics นะครับบริษัทอย่าง UiPath หรือว่าหุ้น Path เนี่ยก็คือการสร้างคนงานดิจิทัลนะเพื่อนที่ใช้ซอฟต์แวร์ในการทำบัญชีหรือทำเอกสารนะครับก็ลดภาระ การจ้างคนไปได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเรามองหาความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์ บริษัท robotic แล้วก็ automation นะจะเติบโตในอุตสาหกรรมที่ยังต้องใช้แรงงานมนุษย์ทำซ้ำๆนะที่มีความผิดพลาดสูงนะหรือไม่คุ้มค่าใช้จ่ายนะฮะเช่นการ Delivery ในระยะทางสั้นๆนะครับ robotic เหล่านี้ก็จะมาทำงานแทนเรานะครับ UiPath นะสอนให้เรารู้ว่าการลงทุนใน เอ ไอ ที่ไม่ได้มีดีแค่ฮาร์ดแวร์นะครับแต่ยังมีข้อดีทางด้านของซอฟต์แวร์ที่เลียนแบบการทำงานของมนุษย์ได้นะครับซึ่งนำไปสู่โอกาสนะครับที่จะ ปฏิวัตินะการทำงานในองค์กรหลาย ๆ องค์กรได้เลยทีเดียว และอันสุดท้ายนะก็คือในเรื่องของ Space นั่นเองนะฮะ Space เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปลายทางแล้วนะครับที่จะมีการประยุกต์ใช้ เอ ไอ นะฮะ เอ ไอ จะทำงานได้อย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะฮะภารกิจนี้คือการทำให้เครือข่าย Edge หรือการประมวลผลที่จุดกำเนิดข้อมูลเนี่ยขยายไปทั่วโลกนะการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมนะฮะโคจรต่ำนะหรือว่า LEO Satellite นะฮะเทคโนโลยี ห้าจี หกจี ต่างๆนะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการส่งข้อมูลปริมาณมหาศาลจากจุดที่เข้าถึงยากนะครับ นี่ก็คือการประยุกต์ใช้ เอ ไอ อย่างแท้จริงนะเพื่อน บริษัทที่ได้อานิสงส์จากเทรนด์นี้ก็หนีไม่พ้น SpaceX ของ Elon Musk นะ แล้วก็อีกหนึ่งหุ้นนะครับ ASTS นะรวมถึง Rocket Lab ด้วยนะครับ ก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือผู้ผลิตนะฮะฮาร์ดแวร์สำหรับ Edge Computing นะเพื่อน การปฏิวัติ เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่แค่การประมวลผลใน Data Center อย่างเดียวนะ แต่เป็นการส่งข้อมูล เอ ไอ ไปยังมือถือ โดรน รถยนต์ และพื้นที่ที่ห่างไกลด้วยนะครับ หากเพื่อนๆมองหาสะพานเชื่อมนะโอกาสไม่ได้มีแค่เทคโนโลยีอวกาศเท่านั้นนะเพื่อน แต่รวมถึงบริษัทที่สร้างฮาร์ดแวร์ที่สามารถประมวลผล เอ ไอ ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงนะครับ บริษัทเหล่านี้เนี่ยคือผู้ที่ทำให้ เอ ไอ เนี่ย สามารถขับรถบนถนนได้นะสำรวจท่อส่งน้ำมันได้ หรือการทำเหมืองแบบอัตโนมัติได้จริงนะซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆในอนาคตนะครับ และนี่ก็เป็น value chain นะเพื่อนที่หุ้นเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเป็นหน้าบ้านนะแต่เป็นหลังบ้านที่กลุ่ม เอ ไอ ขาดไม่ได้เหมือนกัน ก็เอาแวะมาบอกกันนะครับสำหรับหุ้นกลุ่มนี้ ใครเก็บตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ